มาถึงวัดนางสาวแล้วครับ กระทุ่มแบนครับอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครครับผมตอนนี้เรามาวัดที่สองครับจากวัดไร่ขิง มาถึงวัดนางสาวครับผมไปเราไปต่อกันเข้าวัดไปเลยครับ ทีมงานครับผมตอนนี้ มาวัดนี้เราจะ ซื้อเครื่องสังฆทานครับ วันนี้เราจะทำสังฆทานนะวัดที่แล้วเราไหว้พระ วันนี้เราทำสังฆทานนะครับ เตรียมเข้าของ และเครื่องทำบุญเข้าไปวัดเลยครับผมวัด นางสาว มีน้อยก็เอาน้อยมีเยอะเอาเยอะนะครับทำบุญ ตามกำลังศรัทธาครับผม
ภาพ ยาเกี่ยวกับสุขภาพมีค่าปากด้วยนะจ๊ะ
ทีมงานเรา จะ เช่าจะบูชาเครื่องสังฆทานนะครับ
เอาอันนี้ใช่ไหมคะ 380ค่ะ ค่ะ
ตามกำลังศรัทธานะครับ
ค่ะ อันนี้ซองอยู่ในนี้นะคะ คุณน้องค่ะ
หลังจากเราได้แล้วเราก็
ขอบคุณนะคะโชคดีร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ
เข้าไปในวัด นางสาวครับ สาธุครับผม ทีมงานเราเอาแล้วครับผม
ขอบคุณนะคะโชคดีร่ำรวย
ครับผมมาโชคดีครับผมเช่นกันครับผม
มีซองใส่นั่นนี่
ผู้สาวก็มีครับ แนวทีวีครับ เราจะได้เข้าไปวัดเลยแล้วตอนนี้เราได้ เครื่องของสำนวยของสังฆทานแล้วครับจะไปเข้าไปทำบุญกันครับผม
เองใส่ซองนะ
ว่านะโมสามจบพร้อมๆกันจ้ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กล่าวคำถวายวัดตาม อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มายังภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทา
สัปปะริวารานิ
ปะริวา
ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ
โอโนชยา
สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ
มา
สังฆทานานิ
ทานา
สัปปะริวารานิ
ปะริวา
ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสังฆทาน กับสิ่งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ เครื่องสังฆทาน กับสิ่งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง เพื่อความก้าวหน้า เพื่อความปลอดภัย เพื่อความโชคดี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญสาธุ
เลยครับมาใกล้ครับ ด้านซ้ายครับถอยก่อนเลยครับยกสูงจากพื้นนะครับ ก่อนได้เลยครับ คุณน้ำด้านหลังนะครับคุณน้ำนะครับ มีคนได้ไม่เคล็ดลับนะครับ ขึ้นเลยที่คุณน้ำด้านหลังนะครับด้านหลังแล้วคุณน้ำ
สุกุศลพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุหังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโย วิวัฒนตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตตรายโยสุขี ที่คายโกภวะอภิวาทนาเสริสดิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภารัง เดี๋ยวปะถมน้ำมนต์ให้นะเป็นสิริมงคลกัน
อ้าวจากสังฆทานแล้วเดินมากกับซิมี แนวเสี่ยงโชคลอตเตอรี่พี่น้องทีมงานมันก็สิ ขอเสี่ยงโชค เพื่อเพิ่นว่า
ใหญ่
ทำบุญมากก็สิได้มีโชคมีลาภเพิ่นว่าเนาะ
ปล่อยปลา
นี่หลายนี่
เป็นแม่น้ำมาปล่อยปลาประมาณ
พุ่นอยู่พุ่นเด้อมองท่าน้ำเดี๋ยวจะไปนั่งกันแป๊บนึง เนี่ย เพิ่นสิมาขอโชคขอลาภเพิ่นออกมาเพิ่นก็มาขอฮอดก้อยแบบนี้พี่น้อง อยู่นี่บ่ว่าแต่โชคแล้วมีลาภแล้วมีฮอดก้อย
ดวงดีบางคนดวงดี
ทีมงานเพิ่นก็คนดีแต่คนดวงดีขายขี้ก็รวยเพิ่นว่า คนรวยช่วยขายน้ำฝนก็ตก
บ่มีจ้า
เดี๋ยวสิมาหาเจ้าคือเก่าแล้วก็ถือก็ได้
63มีบ่ครับ63 63
โอ้ทีมงานเพิ่นเอากันขนาดพี่น้องเอ้ย หลังจากลงมาจากสังฆทาน <coughs> หยุมกันขนาด
การของพี่ดิ
คน เนาะเทื่อบุญวาสนามีเพิ่นว่าเนาะบ่ว่ากัน ก็ทานแล้ว เฮาก็สิมาเดิน ไอ้ทั่วบริเวณไอ้ข้างๆแถววัดนางสาวที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครเนาะ ว่ามันเป็นวิวจั่งใด <coughs> สิเป็นธรรมชาติ กำลังเดินดูอยู่พี่น้อง เอาจากสังฆทานออกจากวัดแล้วเราก็สิมา เบิ่งวิวว่าเป็นคลอง น้ำน่าสิเป็นน้ำแม่กลองเนาะ ไอ้ข้างๆน่าสิเป็นน้ำแม่กลองพี่น้อง ไปเบิ่งไปชม มีแนวอยู่แนวกิน หลายอยู่ อันนี้ก็เป็นยำแหนม <coughs> ของอยู่ของกินหลายค่ะนี่ พี่น้องทุกคน ไปเบิ่งวิวข้างคลองพี่น้องเอ้ย เอ้า พี่น้องสุผู้สุคนนี่คือบริเวณวัดเนาะ สวยงามพี่น้องวัดนางสาวแท้ วัดนางสาวบริเวณวัด สวยงามเด้พี่น้องเอ้ย พาเดินเที่ยวเดินชมทางขึ้น โบสถ์หรือขึ้นศาลาเพิ่นโอ้งามเด้พี่น้อง วัดนางสาว อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร บริเวณวัด ใน สวยงามเพิ่นกำลังสร้าง <coughs> งามอีหลีพี่น้องเอ้ย หน้าศาลาโรงธรรม เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เบิ่งไปส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย มานี่ หลังจากสังฆทานแล้ว มาเบิ่งวิวได้บัดนี้เด้อ
เป็นการช่วยเหลือน้องแค่
โอ้ยเซลฟี่เซลฟี่ตักเส้นนะครับผม พี่น้องเอ้ยเบิ่งปลาได้บัดนี้ป๊าด ไปเห็นปลาแท้นี่ ปลาหลายแท้นี่ปลาไหม ป๊าด อันนี้เป็นน้ำเมกองเนาะ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดนครจังหวัดสมุทรสาคร วัดนางสาวพี่น้อง เฮ้ยโอ้ผู้สาวใส่เหียนแท้นี่ ภาพธรรมชาติ
ใช่เลยนี่เหรอมันน่ะ
เรื่องนี้มัน
ฮะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นบ่
อันนี้คือเขาออกจากวัดไร่ขิงมาพี่น้องก็เลยไปเป็นวัดที่สองวัดนางสาวกับพาญาติโยมงอกแมวต้น มาทำบุญทำศีล มาเบิ่งปลาเด้อพี่น้องบัดนี้
หลายเนาะ
อ๋อหุ่นปลา สาวก็มี นั่งแถบเรือปลา โอ้คักพี่น้องเอ้ย นานมาที่หนึ่ง นานมาที่หนึ่ง เนาะ
กว้างเลย
ปลา ลายเป็นเหล้าเกลือปลาเลย ออกจากสังฆทานมากับมาเบิ่งปลาเกลือปลา อีกหน่อยมาเกลือปลา ไป บ่หน้าน้ำก็มีเอ้ย เนาะคลิปนี้ก็เฮาก็ถือว่าสมมาภาควรแล้วเฮาก็สิ ฝาก FC ไปติดตามเบิ่งคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ขอเพียงจบเท่านี้เนาะก็สิได้กลับได้เวลาสมมาภาควรแล้วพี่น้องก็ไป ฝาก FC ติดตามในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องฝากไลค์ฝากแชร์มากไลค์ถึงใจกระแสหรือว่าจากอนุโมทนาบุญน้ำบาริยมกะ ทักแชทมาเด้อพี่น้องเด้อได้ยังไงก็ได้คอมเมนต์มาก็ได้พี่น้อง